สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ นี่คือต้าจีนโดยนายหงอู่ มิติใหม่ของการสัมผัสประวัติศาสตร์จีนผ่านลีลาภาษาปัจจุบัน เมื่อพูดถึงราชวงศ์ถังครับ เราจะนึกถึงความรุ่งเรืองเฟื่องฟู จนมีคำกล่าวว่าถนนทุกเส้นถึงฉางอาน ฉางอานคือเมืองหลวงของราชวงศ์ถังครับ ผู้คนทั่วหล้าต่างอยากมาเยือนฉางอานให้ได้สักครั้งในชีวิต แต่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนั้นครับ ปรากฏในช่วงต้นของราชวงศ์ถัง มีรุ่งเรืองย่อมมีเสื่อมถอย ราชวงศ์ถังไม่พ้นชะตากรรมนี้ครับ นอกจากต้องเผชิญกับการแย่งชิงฆ่าฟันกันในหมู่สายเลือดเครือญาติ โดยไม่สนว่าจะมีเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันแล้วนะครับ ราชวงศ์ถังยังต้องเผชิญกับการก่อกบฏครั้งยิ่งใหญ่จนรากฐานบ้านเมืองสั่นคลอน จนถังเสียนจง ฮ่องเต้จอมหื่นที่หลงนางสนมอย่างกุ้ยเฟยหัวปรักหัวปรำนะครับ แทบจะเอาชีวิตไม่รอด โฉมหน้าราชวงศ์ถังจึงเปลี่ยนไป จึงเป็นโอกาสของมนุษย์พันธุ์พิเศษที่ตอนหำเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้มีพื้นที่ในเวทีแห่งอำนาจ เป็นผู้เล่นรายใหม่ที่สามารถกุมหำฮ่องเต้ไว้ในอุ้งมือ จะบีบไข่ให้หน้าเหลืองหรือจะคายให้รอด ล้วนอยู่ในดุลพินิจของขันทีเหล่านี้ หลายคนคงสงสัยครับว่าทำไมต้องมีขันที ขันทีเกิดขึ้นมาเพื่อสนองความต้องการของโอรสสวรรค์ผู้มีนางบำเรอมากมาย ขันทีจึงถือกำเนิดขึ้นเพื่อช่วยดูแลครอบครัวของพระเจ้าแผ่นดิน และเพื่อความสบายใจของโอรสสวรรค์ครับ ผู้จะมาช่วยดูแลครอบครัวขนาดใหญ่ของฮ่องเต้จึงต้องตอนของสงวน โอรสสวรรค์จึงหายห่วง ตามทัศนคติของคนยุคนั้นครับ เมื่อทำการตอนแล้วครับ ขันทีจึงไม่ใช่คนอีกต่อไป ขันทีมีสถานะเป็นบ่าวไพร่ในบ้านหลังใหญ่ของโอรสสวรรค์ ศักดิ์และสีนะครับ ต่ำยิ่งกว่าคนรับใช้เสียด้วยซ้ำ ขันทีจึงโดนดูถูกเหยียดหยาม เมื่อโดนบูลลี่ซ้ำๆนานวันเข้าครับ จึงแสดงออกด้วยพฤติกรรมรุนแรง เมื่อขาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป สิ่งที่ทดแทนได้ก็คืออำนาจ และราชวงศ์ทุกราชวงศ์ก็ขาดผู้รับใช้เช่นขันทีไม่ได้ ดังนั้นปรากฏการณ์ขันทีครองเมืองจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ราชวงศ์ถังก็เช่นกัน ราชวงศ์ถังเริ่มแรกนั้นครับ ขันทีสังกัดสำนักมหาดเล็กแบ่งเป็นหกฝ่าย ถังไท่จงมหาราชครับกำหนดว่าขันทีมีตำแหน่งสูงสุดได้แค่ขุนนางขั้นสี่ในรัชกาลถังเสวียนจง เกิดกบฏอานลู่ซาน เขตทหารเข้มแข็งขณะที่ราชสำนักอ่อนแอลงทุกวัน ถังเสียนจงจึงใช้ขันทีเป็นผู้ตรวจราชการทหารเพราะรู้สึกอุ่นใจกว่า อย่างน้อยขันทีก็ไม่ก่อกบฏ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ขันทีเข้าสู่แวดวงกองทัพ และภายหลังยังทะยานสู่ตำแหน่งแม่ทัพ มีกองกำลังในมือจนฮ่องเต้ไม่กล้าหือ ผมขอนำท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ให้รู้จักกับขันทีจอมแสบของราชวงศ์ถัง ซึ่งแต่ละคนร้ายกาจไม่แพ้กัน สามารถนำพาราชวงศ์ถังให้ถอยหลังได้อย่างสม่ำเสมอ คนแรกคือหลี่ฝูกัว หลี่ฝูกัวเป็นขันทีรับใช้ข้างกายหลี่เหิง ขณะที่เสียนจงตาลีตาเหลือกหนีเอาชีวิตรอดจากกบฏ หลี่ฝูกัวใช้ลิ้นทองคำเสนอแผนให้หลี่เหิงรีบฉกฉวยโอกาสทองที่ฮ่องเต้โคแก่ผู้เป็นพ่อหนีหัวซุกหัวซุนจากเมืองหลวง โดยไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดกลับมาหรือไม่ รีบสวมเสื้อลายมังกรตั้งตนเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ คศเจ็ดห้าหก หลี่เหิงทำหน้าสลดพอเป็นพิธีให้รับรู้ว่าที่ตนต้องก้าวขึ้นสู่บัลลังก์นี้คือเรื่องจำเป็น ด้านถังเซียนจง พอกลับถึงวังก็กรรมตามสนองกลายเป็นชายชราผู้โดดเดี่ยวไม่เหลือเขาฮ่องเต้ที่ยิ่งใหญ่องค์หนึ่งของราชวงศ์ถัง วันๆพร่ำเพรื่อหาแต่หยางกุ้ยเฟย แม้หลี่เหิงถังซู่จงจะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน แต่ผู้มีอำนาจสูงสุดกลับไม่ใช่ถังซู่จง แต่เป็นหลี่ฝูกัว เอกสารราชการก่อนจะถึงมือถังซู่จง ย่อมต้องผ่านมือหลี่ฝูกัวก่อน การแต่งตั้งและปลดข้าราชการต้องเป็นไปตามดุลพินิจและความต้องการของหลี่ฝูกัว คำสั่งของหลี่ฝูกัวคือที่สุดแม้แต่คำสั่งของฮ่องเต้ยังเทียบไม่ได้ นายกรัฐมนตรียังต้องเรียกหลี่ฝูกัวอย่างสุภาพอ่อนน้อมว่าพ่อ ขุนนางที่ไม่เกรงกลัวอิทธิพลเคยทูลเรื่องหลี่ฝูกัวแสดงอำนาจบาตรใหญ่ให้ซู่จงทราบหลายครั้ง แต่สุดท้ายขุนนางผู้นั้นก็ถูกเนรเทศ หลี่ฝูกัวปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่าเท้าเดียวด้วยบิ๊กหลี่มีความฝันสูงสุดคือการเป็นนายกรัฐมนตรี ในที่สุดความฝันของบิ๊กหลีก็เป็นจริงในรัชกาลถังไต้จง ถังไต้จงจงเกลียดจงชังหลี่ฝูกัวมาก แม้บัลลังก์ที่ได้มานั้นหลี่ฝูกัวจะใส่พานประเคนให้ ถังไต้จงมีขันทีคนโปรดเฉิงหยวนเจิ้น สองนายบ่าวแค่มองตาก็รู้ใจจึงร่วมมือกันกำจัดบิ๊กหลี่ขันทีเฒ่า โดยปลดออกจากตำแหน่งทั้งปวงและเตะโด่งออกจากราชสำนัก หลังจากนั้นไม่นานบิ๊กหลี่ขันทีที่เคยดำรงตำแหน่งเป็นถึงนายกรัฐมนตรีของประเทศ ก็ถูกมือดีปีนเข้าบ้านจัดการปาดคอและโยนหัวไว้ในห้องส้วมให้สมกับความโสโครกที่ทำมาทั้งชีวิต เปรตตัวเก่าตายไป เปรตตัวใหม่ก็ผุดขึ้นมา เฉิงหยวนเจิ้นเข้ากลุ่มอำนาจแทนที่หลี่ฝูกัว แต่เสวยสุขอยู่ไม่นานก็ถูกไสหัวออกจากวัง และโดนมือดีสังหารตามไปทะเลาะกับหลี่ฝูกัวที่นรกต่อ ส่วนสาเหตุที่ถังไต้จงหมดความพิศวาสในขันทีคู่ใจผู้นี้ เนื่องจากเฉิงหยวนเจิ้นกล้าดีบังอาจปกปิดรายงานกิจการชายแดนจนทำให้พวกถูโป๋บุกยึดเมืองหลวงฉางอานได้ถึง สิบห้า วัน ไต้จงต้องกระหืดกระหอบหนีตาย เหตุการณ์ครั้งนี้ขันทีอี้เฉาเอินนำกองกำลังช่วยพิทักษ์อารักขาไต้จงจนรอดพ้นปลอดภัยไม่ตายข้างถนน ไต้จงจึงรู้สึกดีกับเหล่าขันทีเป็นพิเศษจึงใช้ให้ขันทีทำหน้าที่สำคัญ เช่นการตรวจสอบสอดส่องพฤติกรรมของเหล่าขุนศึกทั้งหลาย รวมไปถึงการดูแลสมบัติส่วนตัวของฮ่องเต้ ขันทีจึงเข้ามามีบทบาทด้านการทหาร รัชกาลถัดมาถังเต๋อจงฮ่องเต้องค์นี้ยิ่งรักใคร่เอ็นดูขันทีเป็นอย่างมาก เพราะปีคศเจ็ดแปดสามเกิดกบฏ เต๋อจงจึงต้องระหกระเหินหนีจากเมืองหลวงเช่นเคย เต๋อจงได้รับความช่วยเหลือจากขันทีทั้งหลายจึงรู้สึกปลื้มปริ่มเป็นอย่างยิ่ง ยามตกทุกข์ได้ยากยังมีขันทีคุ้มครองป้องกันภัย ดังนั้นหลังจากกลับเมืองหลวงจึงเอาใจเหล่าขันทีด้วยการให้ขันทีสามารถรับบุตรบุญธรรมได้หลังจากเต๋อจงสวรรคตในปีคศแปดศูนย์ห้า ถังชุนจงสืบต่อราชบัลลังก์โดยมีขันทีจูเหวินเจินมีอำนาจสูงสุด ถังชุนจงแม้จะเจ็บป่วยเป็นอัมพาตแต่ก็พยายามทำหน้าที่ฮ่องเต้จนไปเหยียบตาปลาของบิ๊กขันที บิ๊กจูไม่สบอารมณ์อย่างยิ่งและมีประสงค์จะลากชุนจงลงจากบัลลังก์และสนับสนุนให้หลี่ซุนโอรสของชุนจงขึ้นครองราชย์เพื่อลดความตึงเครียดชุนจงจึงมอบกิจการทหารให้หลี่ซุนองค์รัชทายาทดูแล แต่ไม่อาจหยุดยั้งตัวจัญไรอย่างจูเหวินเจินได้ จูเหวินเจินใช้อำนาจบาตรใหญ่บังคับขู่เข็นให้บัณฑิตจากสำนักฮั่นหลิน ร่างฎีกาขอให้ชุนจงสละราชบัลลังก์และให้องค์รัชทายาทเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ ชุนจงซึ่งครองราชย์ได้เพียงเจ็ดเดือนจึงต้องจำใจลงจากบัลลังก์แต่โดยดี หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันก็สวรรคต จูเหวินเจินยโสโอหังจนไม่เห็นหัวใครอยู่ในสายตาแม้แต่ขันทีด้วยกัน ก็ไม่ได้รับความเมตตาจากจูเหวินเจินแม้แต่น้อย จึงมีคนเกลียดชังบิ๊กจูทั่วราชสำนัก จูเหวินเจินสังหารทูตจากตงฉวนโดยพระการ เห็นราชสำนักเป็นหัวหลักหัวต่อสร้างความไม่พอใจให้ผู้คน จูเหวินเจินโดนรุมสกรรมทั้งจากเหล่าขุนนางและเหล่าขันทีด้วยกันเอง จนไม่สามารถอยู่ในราชสำนักได้ต่อไป และไม่นานหลังจากออกจากวังก็ไปทัวนรกและไม่กลับมาอีกเลย ถังเสี้ยนจงบริหารจัดการบ้านเมืองได้ดีระดับหนึ่ง แต่ไม่พ้นงมงายแสวงหาหนทางเป็นอมตะ แปลกยิ่งนักครับ คนที่ได้ชื่อว่าเป็นโอรสสวรรค์ แต่โอรสสวรรค์ทุกพระองค์กลับอยากเป็นมนุษย์อาศัยอยู่บนโลกนานๆ ไม่โหยหาสวรรค์ชั้นฟ้าบ้านหลังเก่า ถังเสี้ยนจงเสวยยาอายุวัฒนะที่หมอผีปรุงถวายให้กินทุกวัน ผลข้างเคียงของยาบัดซบนี้ หนึ่ง ทำให้หิวน้ำ สอง ทำให้อารมณ์แปรปรวนเสี้ยนจงนับวันเข้าก็ยิ่งคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือน ใครทำอะไรก็หงุดหงิดดูผิดหูผิดตาไปหมด วันดีคืนดีก็ถีบขันทีรับใช้ข้างกายกระเด็นกระดอน ถึงขั้นสั่งประหารเป็นว่าเล่น ผู้คนใกล้ชิดต่างหวาดผวากลัวว่าหัวจะหลุดออกจากบ่าสักวัน ขันทีเห็นว่าฮ่องเต้บ้าบอแสวงหาความเป็นอมตะยังพอรับได้ แต่นี่วิปลาสถึงขั้นประหารเป็นผักปลา ความอดทนจึงขาดสะบั้นเดือนหนึ่งของปีคศแปดสองศูนย์ เสี้ยนจงป่วยหนัก ล้มหมอนนอนเสื่อ ขันทีเฉินหงจี เกรงว่าเสี้ยนจงอาการดีขึ้นแล้ว จะลุกขึ้นมาปั่นป่วนหลอนยาอีก แม้แต่หัวตัวเองก็จะรักษาไว้ไม่ได้ จึงช่วยรัดคอส่งเสี้ยนจงให้กลับสวรรค์ไปโดยไว เสี้ยนจงฮ่องเต้จึงสิ้นใจด้วยน้ำมือขันทีในที่สุด นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ราชวงศ์ถังที่เจ้านายเช่นฮ่องเต้ตายลิ้นจุกปากด้วยน้ำมือของบ่าวทาสเช่นขันที ขันทีหวังโฉเฉิง หัวหน้ามหาดเล็กรับใช้ใกล้ชิดฮ่องเต้ เข้ามาในห้อง เห็นฮ่องเต้สิ้นใจลิ้นจุกปาก จึงตบหน้าเฉินหงจี มือสังหารไปสองสามที สาเหตุการตายของเสี้ยนจงถูกปกปิดว่าตายเพราะฤทธิ์ยากำเริบ หลี่เหิงองค์รัชทายาทได้เป็นฮ่องเต้องค์ใหม่มู่จง โดยไม่ใส่ใจสาเหตุการตายของพระบิดาแม้แต่น้อย ดีไปเสียด้วยซ้ำ เพราะช่วยเร่งให้มู่จงได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินเร็วยิ่งขึ้น หวังโฉเฉิงมีความดีความชอบ มู่จงจึงแต่งตั้งให้หวังโฉเฉิงเป็นหัวหน้าสำนักศูนย์กลาง หน้าที่ของหัวหน้าสำนักศูนย์กลางคือรับฎีกาที่ถวายขึ้นมาและประกาศพระบัญชาออกไป ขันทีที่มีอำนาจทางการทหารอยู่แล้ว บัดนี้ยังได้กุมอำนาจในสำนักศูนย์กลางนี้ด้วย นับเป็นยุครุ่งเรืองบ้านเมืองถูกครอบครองด้วยขันทีอย่างแท้จริงมู่จงพอได้เป็นฮ่องเต้ก็ไม่ได้มีกระจิตกระใจฝักใฝ่เป็นธรรมราชา วันๆได้แต่เสพสุขสำเริงสำราญล่าสัตว์จัดงานเลี้ยงหยาบช้าลามกหมกมุ่นเล่นสนุกกับขันที แม้จะอายุ ยี่สิบห้า ปี แต่ยังให้ขันทีกุมหำอยู่ทุกวันทุกคืน ขันทีโฉดมีอำนาจฮ่องเต้เลวไหลเลวทรามขุนนางอ่อนแอ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ ลองคิดถึงสภาพบ้านเมืองเอาเถอะว่าจะเป็นเช่นไร ดีหน่อยที่คนจะไลอย่างมู่จง ครองราชย์ได้เพียงสี่ปีก็ตายห่าหลังจากพลัดตกจากหลังม้าขณะที่เล่นซุกซนอยู่กับขันที แพทย์สุดปัญญาจะยื้อชีวิตอันไร้ค่าไว้ได้ หวังโฉเฉิง และขันทีคู่ใจเลียงโซ่เจี้ยน ซึ่งได้เคยช่วยตั้งมู่จงขึ้นมาแล้ว บัดนี้จึงร่วมด้วยช่วยกันเช่นเคยตั้งหลี่จานโอรสของมู่จง วัย สิบห้า ปี เป็นจิงจงฮ่องเต้ ในปีคศแปดสองสี่ จิงจง ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ถอดแบบความเหลวแหลกของผู้เป็นพ่อมาทุกระเบียดนิ้ว วันๆได้แต่เล่นสนุกคลุกอยู่กับขันทีจัดงานเลี้ยงล่ำสุราฟังมโหรี เข้าหอล่อกามเล่นวิตฐานบัตรสีบัตรเถลิงต่างๆนานา แต่ละอย่างล้วนหาประโยชน์อะไรไม่ได้ ว่าราชการเดือนละไม่เกินสามครั้ง ยิ่งนานไปยิ่งไม่มีการงานอยู่ในสายตา สิ่งที่จิงจงชอบมากที่สุดคือการตีคลี และต่อมาก็โปรดปรานการล่าจิ้งจอกราตรีจิงจงชอบแสดงความเป็นบุคคลผู้มีบุญญาธิการสูงส่ง ขันทีบ่าวไพร่ทำผิดเพียงเล็กน้อยก็สั่งโบยสั่งตีเห็นเป็นเรื่องสนุกสนาน คศแปดสองหก ขันทีอีกกลุ่มหนึ่งนำโดยหลิวเค่อหมิง เหลืออดเหลือทนกับพฤติกรรมเลวร้ายของจิงจงเด็กเหลือขอ ในคืนที่จิงจงกลับเข้าวังหลังจากล่าสัตว์กลางคืน และมีการจัดเลี้ยงดื่มกินจนเมามาย หลิวเค่อหมิงและพรรคพวกรวม ยี่สิบแปด คน ร่วมก่อการสังหารจิงจงหลิวเค่อหมิงเมื่อสังหารเด็กเหลือขอเรียบร้อย จึงคิดการใหญ่ในการกุมอำนาจราชสำนักแทนหวังโฉเฉิง แต่หวังโฉเฉิงไหวตัวทันเก๋าเกมกว่า จึงลงมือสังหารหลิวเค่อหมิงและพรรคพวก นับเป็นการชิงไหวชิงพริบรัฐประหารระหว่างขันทีทั้งสองกลุ่ม จากนั้นหวังโฉเฉิงจึงนำตัวหลี่อังเจียงหวัง ซึ่งเป็นโอรสองค์ที่สองของมู่จง และเป็นน้องชายต่างมารดาของจิงจงขึ้นครองบัลลังก์เป็นเหวินจงฮ่องเต้ในวัย สิบเจ็ด ปี เหวินจงแม้จะได้บัลลังก์มังกรเพราะหวังโฉเฉิงประทานให้ แต่เหวินจงกลับเกลียดชังหวังโฉเฉิงเข้ากระดูกดำ และไม่มีพระประสงค์จะให้บ่าวทาสเช่นขันทีขี่หัวเช่นอดีตฮ่องเต้ทั้งหลาย จึงมีปณิธานแรงกล้าในการปลดแอกจากการเป็นหุ่นเชิดของขันที เหวินจงวางแผนในการกำจัดหวังโฉเฉิงอย่างเป็นขั้นเป็นตอนลับลวงพราง มอบตำแหน่งใหญ่โตให้หวังโฉเฉิง หวังโฉเฉิงกระดี้กระดาจนขาดสติและถูกสังหารด้วยเหล้าพิษในที่สุด เหวินจงได้ร่วมมือกับขุนนางที่คิดว่าไว้ใจได้ดำเนินการกวาดล้างขันทีครั้งใหญ่ในราชสำนัก แต่สุดท้ายพลาดท่าเหล่ามนุษย์พันธุ์พิเศษ ประวัติศาสตร์เรียกปฏิบัติการครั้งนี้ว่ารัฐประหารก้านลู่ เปรตตัวเก่าตายไป เปรตตัวใหม่ก็ผุดขึ้นมา โฉชี่เหลียงและพรรคพวกขันที คือผู้ชนะในครั้งนี้ เหวินจงใช้ชีวิตในปีสุดท้ายอย่างเศร้าสร้อยตรอมใจ มองดูบ่าวไพร่เช่นขันทีใช้อำนาจรุ่งเรืองเฟื่องฟูสนุกสนาน หนึ่งเดือนก่อนสิ้นใจ เหวินจงน้ำตานองหน้า ตัดพ้อกับบัณฑิตจากสำนักฮั่นหลินคนหนึ่ง อย่างอเนจอนาถใจว่าตัวเองถูกบ่าวในบ้านขี่หัวน่าสมเพชยิ่งกว่าโจนันและฮั่นเซียนเสียอีก คศแปดสี่ศูนย์ เหวินจงนอนพะงาบพะงาบใกล้สิ้นใจเต็มที ขันทีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งนำโดยโฉชี่เหลียง และอีกกลุ่มนำโดยหลิวหงอี้ ความเห็นสองกลุ่มไม่ลงรอยกันในเรื่องตั้งผู้สืบต่อราชบัลลังก์ ฝ่ายโฉชี่เหลียงอยากตั้งอิ่งหวังน้องชายของเหวินจง ฝ่ายหลิวหงอี้อยากตั้งเฉินหวังลูกชายของเหวินจง ซึ่งยังเป็นเด็กอมนิ้ว งานนี้จึงต้องออกอาวุธวัดกำลังกันให้ได้เลือด ผลปรากฏว่าฝ่ายโฉชี่เหลียงกำลังเหนือกว่าลียานอิ่งหวังจึงได้เป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ นามว่าอู่จง ด้วยฝีมือการลิขิตของขันทีอีกพระองค์หนึ่ง ปีคศแปดสี่สาม โฉชี่เหลียง ทนต่อความกดดันจากฮ่องเต้และขุนนางหลีเต๋ออี้ไม่ไหว จึงจำใจต้องเกษียณ โฉชี่เหลียง ได้ถ่ายทอดเคล็ดลับวิชาฝากข้อคิดสอนใจให้เหล่าพรรคพวกขันทีว่า อย่าปล่อยให้ฮ่องเต้อยู่ว่างนั่งตบยุง ต้องปรนเปรอส่งเสริมให้โอรสสวรรค์เข้าหอล่อกามลุ่มหลงสตรี เสพสุขสำราญอีกทั้งยังต้องหาเรื่องแปลกๆใหม่ๆให้พระองค์เล่นสนุกอยู่เสมอ เพียงเท่านี้โอรสสวรรค์ก็อยู่ในกำมือและไม่มีเวลาไปยุ่งกับเรื่องอื่น พวกเจ้าก็จะทำอะไรได้ตามใจชอบแล้ว ยังไม่หมดโฉชี่เหลียงยังสั่งสอนอีกว่าอย่าให้ฮ่องเต้อ่านหนังสือเด็ดขาด อย่าให้ขลุกอยู่กับพวกเหล่าบัณฑิต ถ้าพระเจ้าแผ่นดินทรงรับรู้ถึงความรุ่งเรืองและตกต่ำของบ้านเมืองย่อมเอาใจออกห่างจากพวกเจ้า นี่คือหลักการทำงานและศิลปะการครองใจโอรสสวรรค์ของขันที แม้โฉชี่เหลียงจะจากไปจากราชสำนักและอีกไม่นานก็เสียชีวิตลง แต่รากฐานของขันทียังคงมั่นไม่สั่นคลอน แม้จะมีช่วงเวลาที่ซบเซาอิทธิพลอ่อนลงไปบ้าง แต่ก็พร้อมจะทะยานสู่จุดสูงสุดเมื่อสบโอกาส ขันทีคนหนึ่งจากไป ขันทีคนใหม่ก็ผุดขึ้นมา ชะตากรรมราชวงศ์ถังจึงถูกลิขิตด้วยบ่าวทาสเช่นขันที เรื่องราวต่อจากนี้ครับ จนถึงสิ้นราชวงศ์ถัง ผมจะเล่าในครั้งต่อไปครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ถ้าชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์จีนแบบนี้ครับ ผมขอฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามทุกช่องทางของต้าจีน โดยนายหงอู่ มั่งคั่งเหลือเฟือสมบูรณ์พูนสุข ขอบพระคุณครับ